ไม่ละ ตอนจบของเรื่องราวนะ ฉันจะเป็นคนเขียนมันเอง ทำไมดาบมันสั้นจังวะ เอ้าไม่เหมือนในหนังเลย ดาบโคตรสั้นเลยวะไม่ได้ละเราต้องไปหาดาบใหม่ไปกันท่านผู้ชม มาสไรเดอร์แดนอีสาน สวัสดี ครับผม
ครับผมเฮียอะไรมันโอฮาน่า
เอาเหรอ สองหนึ่ง กราบเรียนมิตรรักแฟนเพลงชาวมาเลเดอร์แดนอีสานทุกท่านวันนี้อยู่กับ TikTok นะโอ๊ตกาวสตูดิโอวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเซเคนซอสไดเวอร์ อันนี้เป็นแบบอันเล็กก็ขนาด ดี เอ็กซ์ เท่าแบบของของนักแสดงก็แบบนี้แหละเนาะแต่แบบว่ามันมีสองเล่มแบบใหญ่แบบสูตร actor แล้วก็แบบนักแสดงแต่วันนี้เรามีแบบใหม่ แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยมันแบบมันใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูขอเก็บไอ้นี้ลงก่อน ใหญ่มาก อ่ะตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้เรา pre-order มาประมาณสองเดือนนะตั้งแต่เปิด pre วันแรกเลยเราก็สั่งมา เชี่ยกูเปิดไม่ได้หรอ เดี๋ยวกูไปเอามีดแป๊บนึงอ่ะแล้วเราก็ได้กรรไกรมาแล้ว อ่ะสิ้นเรื่องกล่องมันใหญ่มากเลยกูไม่รู้จะแกะตรงไหนดีครับท่านผู้ชม ร้านนี้เราจะบอกว่า pre ทางไหนนะเรา pre ที่ร้าน Toy Forever เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไม่ทิ้งหรอกไปหาเอาเอง search ใน Google ก็เจอขอบคุณครับ <laughs> อ๋อมีของแถมด้วยทุกคน พี่เขาแถมมาให้เป็น Mask Rider Drive ท้ายเทคนิคนะนะกูยังจำได้อยู่ผ่านมาหลายปีแล้วแจกดีไหมตากล้อง
ไม่
ถ้าคลิปนี้คนกดดาวถึง ห้าพัน คนนะกูจะแจก ถ้าถึงนะ
กดดาวเฮียวะ
เออกดใจถึง ห้าพัน คนกูจะแจกไอ้สัตว์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าอยากได้ไปทำควยอะไรเออว้าวมันใหญ่มากเลยท่านผู้ชม กูก็ยังแกะไม่ได้นะไอ้เหี้ยจะสิบนาทีแล้วไอ้เหี้ยคลิป TikTok กูไอ้สัตว์เนี่ยเดี๋ยวกูต้องทำแบบเอา โคตรใหญ่โคตรใหญ่เลยดูใกล้เร็วอันนี้เป็นล็อตจีนนะล็อตจีนมันจะราคาถูกประมาณผมพีไปห้าร้อยรอบที่ของมาจ่ายไปเอ่อสามพันสามร้อยบาทก็ทั้งหมดสามพันแปดอ่ะแล้วเราก็แกะตรงนี้ก่อนเลยนะ ว้าว คิโมจิเลยทุกคนคิโมจิเลยโอ้ยดูกล่องดิ เนี่ยของแท้นะทุกคนดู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  ของแท้นะบันได แต่เป็นบันไดประเทศจีนนะไอ้ที่กูพากลงนั่นแหละดาบอันเดียวกัน เอออ่ะนี่หลังกล่อง เป็น Brave เอสปาด้านะเอสปาด้าหันข้าง นี่เป็นไรเมเคนิคาสุจิแล้วก็อ่าซูซูเซเคนนางะเรข้างหน้าจะเป็นเนี่ย ไคเคนเล็กะ กูจะเอามาทำสี แน่นอน เดี๋ยวกูจะมีคลิปทำสีด้วย กดติดตามกันไปแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวนี่ข้างบน เฮ้ยกล่องมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่ว่าเออ มาดูของข้างในกันเลยดีกว่านะ เหี้ย ตื่นเต้นชิบหายเลย ไม่กูไม่กลัวอะไรหรอกกูกลัวกล่องมันบุบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขาติดเทปไปสามอันไอ้เหี้ย <laughs> ก็รีวิวบ้านๆเนาะมาเรื่อยๆแดนอีสานนะมันจะเอายังไง ของโคตรดี เราจะให้ดูที่ ตัว emblem ก่อน อ่า นี่ทุกคน นี่คือ emblem ไอ้เหี้ยอันยังใหญ่ อันเท่าหน้ากลัว อันนี้เราก็จะเอามาเปรียบเทียบกับ emblem ตัวนี้นะ นี่ของอันเล็กดู ไซส์โคตรต่างกันนะ เป็นแบบ emblem เปล่าๆนะหรือมาทำสีได้ มันจะทำสีได้ง่ายขึ้นเพราะมันใหญ่ หลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมโต๊ะรีวิวพี่กากจังเลยครับ นั่นแหละ กูไม่มีงบ ตอนนี้ก็จะเป็นคู่มือ เป็นภาษาจีน
หลายสิ่งหลาย หรือไม่ว่าจะเป็นตะกร้าใส่ผ้านำเอาโทรศัพท์ทางโทรศัพท์เสีย
อันนี้ก็เป็นคู่มือนะ คู่มือ อ่าเราจะมารีวิวแบบเร่งๆรีบกันเลยนะ เราจะไม่ดู detail อะไรกันเยอะ เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดของดาบ นี่เป็นของ อุ้ยเหี้ยอย่างเท่นะ เฮ้ยบ้านเดือดเดือดอีสานกูยกระดับว่ะ อันนี้เป็นของอ่าเบรฟซูเซเคนนางาเระ แล้วก็นี่เป็นเอสปาด้า จะบอกนะกูชอบไอเอสปาด้ามากกว่าพระเอกอีกนะมันเท่ เสียงแปลงร่างมันเท่ อ่านี่ดูมันใสเกินไปอ่ะดูทุกคนดู มันใสแบบใสน่าเกลียดอ่ะ ใสจนเห็นข้างในอ่ะ ต้องทำสีนะ เอาเราจะมาดูตัวดาบกันเลยนะทุกคน โอ้ย ไอ้เหี้ยดาบอย่างใหญ่ <laughs> ยัดเคปลายงอด้วยยิ้มหาย ต้องทำใจนะปลายมันเป็นยาง มันก็ต้องงออยู่แล้วเนาะ ดาบโคตรใหญ่อะทุกคนดู นี่เอามาเปรียบเทียบกับอันเล็ก คือก็ไม่ต้องเปรียบเทียบกันอยู่แล้ว อันเล็กรู้สึกว่ามันจะยาวเท่าไหร่วะสามสิบเซนหรือเปล่าสามสิบกว่าเซนมั้ง อันนี้มันยาวแปดสิบเซนเนาะ ความต่างมันก็อันนี้อยู่แล้ว เออ อ่ะ แล้วจะมา เล่นลูกเล่นกัน โอเค ยังไงวะ มันต้องใส่ถ่าน สาม เอ สามก้อนต้องใส่ถ่านตรงไหนวะเนี่ย สาม เอ จริงหรือเปล่าวะเนี่ย เขาก็ใส่ถ่านตรงไหนอะ เอา ตรงนี้หรือเปล่าวะ อ๋อเจอแล้ว เป็นถ่าน สาม เอ สามก้อนนะฮะ อ่านี่ถ่านถ่านก็จะเป็น Panasonic กากๆนี่แหละ รีวิวแบบ real time ใส่ถ่านให้เห็นกันจะๆไม่ได้ใส่ถ่านมาก่อนแล้ว คือของเพิ่งมา มาเมื่อประมาณ น่าจะประมาณสิบโมง ห้าโมงนี่แหละมั้ง โอเค แล้วเราก็ ประกอบกลับเข้าไป แล้วก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแน่นหนาไหม ทำไมมันไม่แน่นวะโอเคน่าจะแน่นแล้วล่ะเราก็จะมาเปิดสวิตช์กันเดี๋ยวขอเช็ดก่อน เปิดสวิตช์กันเลยนี่สวิตช์อยู่ตรงนี้สวิตช์อยู่ตรงนี้นะทุกคน เชี่ยเสียงอย่างดังต่อไปเราก็ทำการเอา emblem มาใส่ สแกนไม่ได้ โอเคยัดเข้าไป อืม อ่ะ เท่นะมันใหญ่นะ แบบนี้เลยแหละทำในหนังยังไงวะ ฮึบ <laughs> เฮ้ชิม ไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อน <laughs> อ่า แล้วก็กดยกเลิกเสียงไม่ได้ด้วย อ่ะฟังไป โอเคนี่ก็เป็นเสียงการแปลงร่าง แปลงร่างก็แค่กดปุ่มตรงนี้โอเค <coughs> แล้วตรงนี้ก็ถ้ากดอีกทีจะเป็นเสียงฟันดาบ อืม เนี่ยเดี๋ยวนี้มาค่อย ดูสมจริงขึ้นมาหน่อยตัวนี้มันเป็นปุ่มนะมันสแกนไม่ได้เหมือนของ ดี เอ็กซ์ อ่ะแล้วก็จะกดปุ่มมันก็จะเป็นการอ่านมันเดินเลยบุ๊กอย่างเงี้ย แล้วก็กด อืม ก็จะมีประมาณนี้ส่วนถ้าไม่ตายก็กดค้างไว้กดปุ่มไกลค้างไว้ แล้วก็ปล่อย เออก็ประมาณนี้ลูกเล่นมันก็อย่าไปเทียบกับ ดี เอ็กซ์ เลยมันต่างกันอยู่แล้ว ดี เอ็กซ์ มันก็จะมีลูกเล่นดีกว่ามันอ่านได้มันอ่านโค้ดจาก Wonder Life Book ได้เออถ้ามาเป็นพ็อปก็ถือว่าโอเคอยู่ทำสีนิดหน่อยก็ เออ น่าเล่นน่าเก็บแล้วส่วนลูกเล่นอื่นก็ไม่มีแล้วมีแค่แปลงร่างแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายถ้าไม่ตายก็จะมีแค่สาม สามร่างร่างเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วก็เล่มสามอันนี้ก็เล่นๆคร่าวๆแล้วกันต่อไปเราก็จะแปลงร่างเป็นเบรฟให้ดูนะ ใส่ emblem เข้าไปตรงนี้จะเป็นปุ่มอ่ะพอยัดเข้าไปอ่ะ นี่เท่ไหมล่ะต่อไปนี้เราจะโชว์ให้เห็นแค่ลูกเล่นแปลงร่างนะ เฮชิ อ่า ต่อไปเราวาดลวดลายอะไรเราก็วาดไปเลยนะตามหนังตามอะไรก็วาดไปเออแต่ว่ามันเท่นะเท่ไหม
อืม
รู้สึกเหมือนเราได้ไปคิริโตะแต่มันเป็นดาบมาสไรเดอร์เออวางพาดนี้ หล่อเท่ หล่อเท่ไปเลย อืมฟันดาบ โอเคต่อไปก็มาเล่นเป็นอิคาซึจิกันให้ไฟสวยนะเห็นไฟไหม ในกล้องไม่เห็นหรอก
อืม
ก็ต้องเล่นที่มืดๆต่อไปเราแปลร่างเป็นเอสปาด้าแต่ดาบไปเฮียนี่เท่สุด แต่เสียดายมันไม่ทำเสียง standby loop มาให้ อ่า สมมติใส่บัตเดอร์อะไรบุ๊กไปปังล่าง เฮชิ ยังไงวะ แต่ว่าเสียงท่าไม่ตายมันเท่นะ ฟังเสียงฟังเสียง บัตโท อ่า โอเค ลูกเล่นมันก็มีประมาณนี้แหละมีเสียงแปลงร่างแล้วก็ Wonder Light Book ที่สแกนได้อะถ้าเราจะให้มันเนียนๆหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูหยิบ Wonder Light Book ขึ้นมา แล้วก็เอามาแปะ ให้มันเหมือนในหนังเนียนๆ เอายังไงวะ ไม่ได้นะ มันจะต้องเนียนๆเอานิ้วไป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 ยิบอีกไงดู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  อ่ะ คุณหลอกดาว คุณหลอกดาวลูกเล่นก็มีประมาณนี้แหละนะทุกคนในราคา สามพันแปดร้อย บาทถือว่าใช้ได้นะเอามาเป็นพ็อปเฉยๆคือปัจจุบันของกูคือเอามาทำพ็อปถ้ากูไปซื้อกูก็ต้องทำเองเข้าใจไหมคือกูไม่มีความสามารถทำหรอกเออ แต่ปัญหาหลักตอนนี้คือกูจะเก็บยังไงมันใหญ่ กูคงจะมานอนกอดแหละเออ อ่ะ แล้วเราก็จะมาทำการแปลงร่างใหม่ให้ดูนะครับเป็นการปิดคลิป ไป บนเรา หลังจากนี้เราก็จะทำการแปลงร่างให้ดูกันนะครับทุกคน
ブレイブドラゴン。
แปลงร่าง ฮ่า ฮ่า
勇気の竜と火炎剣烈火が交わる時、真紅の剣が悪を貫く。
เหมือนไหมวะ อ้าวก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้กูไปใส่ซาวแล้วกันนะกูขี้เกียจใส่เพราะว่ามันจะเสียงดังกบอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยให้ถึง หนึ่งหมื่นผู้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคลิปภาคนรกมึงอยากดูคลิปที่มันแบบคำหยาบเยอะๆกดเข้าไปใน YouTube เดี๋ยวกูจะทำอันนี้ไว้ให้ บ๊ายบาย ครับ